ส่องโฉมหน้า 3 นักตบสาวอิตาลีที่สาวไทยต้องระวังในศึกเนชั่นลีก 2023 ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 ก่อนหน้านี้มีการประกาศรายชื่อ 14 ผู้เล่นที่จะสู้ศึกเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์แรก โดยทางด้านทีมชาติอิตาลีไม่มีชื่อของเปาล่า อีโกนู หมายเลข 18 ที่มีดีกรีเป็นถึงตัวตบตรงข้ามหัวเสา บีหลัง ยอดเยี่ยมและนักกีฬายอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ VNL 2022 อีกด้วย โดยรายชื่อ 14 นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงอิตาลีในสนามแรกมีดังนี้ เซตเตอร์ ฟรานเชสกา โบซิโอ และอิลาเรีย บัตติสโตนี หัวเสา มิเรียม ซินล่า อลิส เดกราดี โลเวต โอโมรุย และโซเฟีย โดโดริโก บีหลัง ซิลเวีย นวากาลอ และมานเวล บอลเร็ว อันนา ดานซี อเลเซีย มาซาโร เฟเดริกา สควาชินี และลินดา นวากาลอ ตัวรับอิสระ ปาเนโตนี ปารอกคิอาเร่ ถึงแม้ว่าจะมีชื่อของเปาล่า อีโกนู แต่ทีมนักตบสาวไทยก็ยังประมาทไม่ได้ เนื่องจากอิตาลียังมีอีก 3 นักตบที่น่าจับตามองและต้องระวัง คนที่ 1 อลิส เดกราดี หมายเลข 2 หัวเสาวัย 27 ปี เจ้าของความสูง 186 เซนติเมตร ที่มีจุดตบสูงถึง 312 เซนติเมตร และจุดบล็อกอยู่ที่ 302 เซนติเมตร โดยใน VNL 2022 เธอกดไปคนเดียว 122 คะแนนมาจากการต่อเต่าบอใบไม้ 108 บล็อก 8 และเสิร์ฟ 6 โดยในเกมอุ่นเครื่องกับโครเอเชียและแคนาดาเธอคือผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีพอสมควร โดยทำได้ทั้งหมด 24 คะแนน คนที่ 2 ซิลเวีย นวากาลอ หมายเลข 15 มีหลังตัวเก่งวัย 23 ปี เจ้าของส่วนสูง 179 เซนติเมตร ที่มีจุดตบสูงถึง 318 เซนติเมตร และจุดบล็อกอยู่ที่ 296 เซนติเมตร โดยใน VNL 2022 เธอกดไปคนเดียว 123 คะแนนมาจากการต่อเต่าบอใบไม้ 110 บล็อก 12 และเสิร์ฟ 1 โดยในเกมอุ่นเครื่องกับโครเอเชียและแคนาดา เธอคือผู้เล่นที่ทำผลงานได้มากที่สุดคนหนึ่ง โดยทำได้ทั้งหมด 26 คะแนน คนที่ 3 ลินดา นวากาลอ หมายเลข 34 บอลเร็วสาวอิตาลีวัย 20 ปี เจ้าของส่วนสูง 187 เซนติเมตร แม้จะไม่ติด1ใน 25 นักวอลเลย์บอลหญิงอิตาลีในศึก VNL 2022 แต่ในเกมอุ่นเครื่องกับโครเอเชียและแคนาดาเธอคือผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีพอสมควร โดยทำได้รวม 13 คะแนน ทำให้เธอมีชื่อลุย VNL 2023 สนามแรกได้สำเร็จ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เนชั่นลีก 2023 ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอิตาลี ในวันอังคารที่วันที่ 30 พฤษภาคม 66 เวลา 21 นาฬิกา สามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ที่ช่อง 7 HD และ bugaboo.tv